เฮ้ย ไอ้เจ้าก๊อตสามีเรานี่มันหายไปไหนนะ3 วัน 4 วันแล้วบ้านช่องไม่กลับ ทิ้งลูกทิ้งเมีย อย่าให้รู้นะเนี่ยว่าไปติดสาวที่ไหนนะไม่งั้นละโดนแน่นอน งั้นเหรอ เออ แต่ปกติเจ้าก๊อตมันไม่ใช่คนเหลวไหลขนาดนั้นนี่นา พี่ว่าเดี๋ยวพี่จะออกไปดูให้ก็แล้วกัน ว่าแต่ว่าตอนเนี้ยเจ้ากุชชี่มันอยู่ที่ไหนล่ะ เออ เห็นว่าตอนนี้เขาน่าจะเดินอยู่ทางฝั่งริมหาดนะคะ พี่มิยาบิ ลองไปถามดูให้หน่อยก็แล้วกันค่ะ เผื่อว่าเจ้ากุชชี่จะรู้ข้อมูลของพ่อของเขาน่ะ ได้เลยไม่มีปัญหาหรอก งั้นรออยู่นี้ก่อนนะ ไปเดินเล่นอยู่ริมหาดสินะ ลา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 อ้าวพี่มิยาบิว่าไงครับ เฮ้ยกุชชี่ ตอนเนี้ยนายเห็นเจ้าพ่อก๊อตของนายหรือเปล่าอ่ะ รู้หรือเปล่าว่าตอนเนี้ยแม่ของนายโกรธมากเลยนะที่พ่อของนายหายไปอ่ะ วันนั้นผมได้ยินมาว่าพ่อบอกจะไปดูลาดลาวทางฝั่งกะโนนะครับพี่มิยาบิ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมไปดูลาดลาวหลายวันเหลือเกินบ้านช่องไม่กลับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ กลัวว่าจะเป็นเรื่องเข้าให้เนี่ยสิ ถ้าอย่างนั้นอ่ะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วล่ะ คิดว่าคงเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ ตอนนี้เราต้องตามหามังกรเพื่อขี่ไปดูเจ้าก๊อตก่อน มังกรอยู่ที่ไหนนะ โอ้โห ตอนนี้บ้านเราก็ขาดแคลนไดโนเสาร์ซะเหลือเกิน มังกร มังกร ถ้าไม่มีมังกรเราแย่แน่เลย ไม่มีมังกรจริงด้วย โอ้โห ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องขี่ก็อดซิลล่าไปแล้วสินะ เอาละเจ้าก็อดซิลล่าออกโรงเลยแล้วกัน ได้ครับเจ้าได้ งั้นขอขี่หน่อยนะ ไปครับเดินทางไปดูเจ้าก๊อตกันดีกว่า ลูกชายกุชชี่บอกว่า ออกมาเล่นฝั่งคโนนน่าจะเป็นแถวๆนี้นะ เดินทางกันไป รู้สึกว่าช่วงนี้ไดโนเสาร์มากมายหลายสีมันมาเต็มกันไปหมดเลยนะเนี่ย โอ้โห อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เข้าเซิร์ฟนานก็เป็นได้นะ เฮ้ย ไป ออกไปให้หมด ใช้คลื่นเสียงคำราม ฆ่าทิ้งให้หมดทุกตัว ถ้าไม่ได้รับอนุญาตให้มาเดินเล่นในน่านน้ำแห่งนี้ก็ไม่ควรจะมา ฆ่ามันเผาทิ้ง อึดกันเหลือเกินนะแต่ละตัวแน่นี่นี่นี่ นี่แน่นี่แน่บังอาจข้ามเขตแดนตายซะเฮ้ท่านผู้เฒ่าเต่าเห็นก๊อตบ้างไหมล่ะ เห็นแวบๆนะ2-3 วันก่อนเดินผ่านไปทางนู้นนะงั้นเหรอขอบใจมากนะเอาละครับได้ข้อมูลมาแล้วครับว่าก๊อตเดินผ่านมาทางด้านนี้ นะเราก็ต้องตามรอยครับ เจอแบ็คฮาร์ดก๊อตลิงเฮ้ยเจอแล้วนั่นไงก๊อต แม่มาหลบอยู่ที่นี่เองเหรอ ลงก่อนแล้วกัน นี่ก๊อตรู้ไหมว่าเมียตามหานะฮะเมียผมตามหาก็เหรอ สวยแล้วล่ะว่าแต่ว่านายมาทำอะไรแถวเนี้ยคือว่าผมมาด้าหม้ออยู่เฮ้ยไม่ใช่ผมมารอลาดตระเวนแถวนี้นะครับได้ข่าวว่ามีสัตว์ดุร้ายมาเดินอยู่แถวนี้ผมก็เลยอยู่เฉยๆไม่ได้อะนะถ้าอย่างนั้นก็รีบกลับกันเถอะเพราะตอนนี้ฝนตกแล้วนะเดินทางกลับกันเลยครับถ้าไม่เดินทางกลับกันตอนนี้รับรองว่ากาบาลแยกกันแน่นอนเลย ล่อนเลยโหเดินทางคล่องแคล่วว่องไวซะจริงๆนะก๊อตเรา มาหาเมียให้เมียเฉ่งกันหน่อยหนูดูประกายเมียกลับมาแล้วจ้าเมียจ๋าเฮ้ยนี่หายไปนานเลยนะเนี่ยอุตส่าห์รอตั้งนานทำไมตัวเองไปนานสักขนาดนี้ไปติดสาวที่ไหนมาบ้าเหรอฉันแค่ไปดูลาดตระเวนทางด้านนู้นนิดหน่อยเองนะก็เห็นว่ามันมีพวกไดโนเสาร์ดุร้ายก็เลยไว้ใจไม่ได้ก็เลยต้องไปปกป้องคนทางนู้นถ้าฉันรู้ว่าเธอโกหกฉันนิดเดียวนะเธอตายแน่ๆโอ้อย่านะที่รักกับผมไม่กล้าโกหกอยู่แล้วเนี่ย ถ้างั้นก็แล้วไป เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ark Survival Evolved กันอีกเช่นเคยนะครับผม ห่างหายกันไปนะครับ1ปีก็มาสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเด็กเลยก็แล้วกันเด็กในช่องผมก็คิดว่าคงจะโตกันหมดแล้วนะครับ8ปีที่ผ่านมาก็โตเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะโอเคก็เป็นของขวัญวันเด็กหนวดแล้วก็เด็กยุคใหม่กันด้วยแล้วกันก็จบเรื่องราวของ2ผัวเมียนี้กันไปครับวันนี้ก็กลับมาให้ได้หายคิดถึงกันนะรู้สึกว่าเหมือนจะมีแหลกๆไหมเอาละเดินทางกันดีกว่าพาก๊อตไปเล่นให้หายคิดถึงหน่อยนะครับในวันนี้ โอ้โหดูฉลามแถวบ้านเรานี่ เต็มไปหมดเลยทำไมมันหลากสีสันซะเหลือเกิน มันน่าจะเป็นโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนะของกูเฮ้ย เกือบแตกเลือดสาดเลยครับ มาช้ากว่านี้อีกสัก20วิไอตัวนี้ตายแน่นอน เอาละ มาจากไหนกันวะเนี่ยฮะ โอ้ยบ้านช่องไม่อยู่วันนี้มีพาราดอสพ่วงมาด้วยนี่หว่านะครับเอาละเดินทาง เหมือนผมนี่ของเยอะซะเหลือเกิน ตัวละครมีอะไรมันนักหนาวะเนี่ยโอ้โหมากมายก่ายกองดูเหมือนที่เยอะกว่าผมคงจะเป็นไอ้ก๊อตเว้ยเฮ้ย อ๋อหนักเนื้อปลา เอาละเข้าใจแล้วหมดสแต็กเราหาย ปะโถเอ้ย ว่าแล้วทำไมของมันไม่ดีก็ว่า ไอ้พวกงี่เง่าตายไปให้หมด นี่แน่นี่แน่ นี่อะไรเต็มหมดเนี่ยเฮ้ยนกป่ะเฮ้ยกิฟฟิน ฆ่ามันก่อนดิไม่โดนว่ะ เหนียวเหรอเหนียวเหรอระดับ legendary ครับอันนี้อะไรเนี่ย ตัวนี้น่าจะน้ำแข็งป่ะ ไม่ได้เล่นนานแล้วฟอสเซนครับใครจริงด้วย โอ้ตัวเยอะจริงๆไปคายหมด เอาละตรงนี้เผามันเผามันวันนี้ใครคิดถึงก็รับรองครับจุใจกันอย่างแน่นอนสำหรับการเล่นก๊อตเราเฮ้ยอะไรกัน พ่นไฟทำไมเนี่ยมีตัวมาเหรอแขนน่าจะแขน นี่เฮ้ยท่าอะไรเนี่ย ทำไมมึงใช้ท่าเมื่อกี้ได้เดี๋ยวนะตอนเราขี่ทำไมมันใช้ไม่ออก กดอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ มันก็มี C คลิกขวาคลิกซ้ายนี่หว่าแล้วไอ้สะบัดหาเมื่อกี้มึงใช้ได้ไง ผมพยายามหาแล้วเดี๋ยว ไม่มี O L ไม่มีว่ะใช้ได้ไงวะ หาไม่เจอครับมันน่าจะเป็นท่าพิเศษที่มันไม่ได้เพิ่มเข้ามาให้กดแน่นอนเลยช่างมันแล้วกันไปกันต่อไปกันต่อ ซินเวอร์ซอมบี้โดโดโอ้โห ไดโนเสาร์เยอะจริงๆนะเนี่ยไม่ได้มาเล่นนานแล้วมันเหลือเกินกว่าจะกู้เซิร์ฟเวอร์มาได้ครับเรียกได้ว่าต้องยกระบบคอมพิวเตอร์ใหม่เลยเพราะว่าคอมมันน่าจะแรงไม่พอ นี่บอนโต้อะไรพาราดอสบอนโต้ เก็บโตไว้ก่อนได้นะครับ สัตว์จากเอเวอเรชั่นอะไรพวกนี้มากันตึมเลยนี่หว่า นี่หลักๆเลยเราต้องตรวจตาบ้านเราทั้งหมดเฮ้ยเมื่อกี้เจโร่ อาคาริน่าอะไรอย่างเฮ้ยดีโลเลเจนด์2ตัว เดิน tag team กันมาเลยฝั่งนี้โอ้โหอะไรเนี่ย บัตรมาเธอร์เต็มไปหมดครับ มีระดับโครมด้วยเหรอโอ้โหนี่ มันรวมกี่ mod กันวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดฆ่ามันไป ฆ่าไปฆ่าไปเดี๋ยว part หน้าค่อยเพิ่ม mod stack เพราะว่า mod stack ตัวเก่าแม่งเจ๊งกระบง มาละผมก็ลืมด้วย อันนี้คือใช้โค้ดเดิมใส่เข้ามามันก็เลยมาไม่ครบนั่นเองอ๋อฆ่าบอม มันเลยมันเลย วนทั่ว map เลยแล้วกัน จะไปเกาะคาโน่ด้วยนะครับเกาะสำคัญไม่มาไม่ได้ damage อยู่ที่100 ล้าน น่าจะเท่าเดิม เพราะว่าคนสร้าง mod เขาไม่ได้มาปรับอะไรแล้วเขาปล่อยลอยแพแล้ว วิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาวไป เปกัสซัสเหรอครับฆ่าทิ้ง เป็นแอร์แบนดอน เฮ้ยโครงกระดูกอะไรโครงกระดูกอะไร ถ้าไม่มี mod จีนนี่ไม่มีใครหยุดเราอยู่ครับ ตัวเรานี่คือฆ่าได้หมดทุกตัว ตายหมดตายเอาไว้ตายเอาไว้ตาย ทีนี้แหละจะถึงเกาะคาโน่แล้วครับเดี๋ยวเรายิงยาวโดดข้ามไปเลยตรงนู้นปล่อยพลังคลื่นเต่า เรียบร้อยล่วงข้างบนอะไรแดงๆแวบๆ พรามอัลฟาเฮ้ยไม่ได้ดิ มีพรามอัลฟาอยู่ข้างในนี้ครับ เดินเข้ามา ทำไมเป็นสีเขียว เป็นสีเขียวอ่ะเป็นสีเขียวเรียบร้อย มี Evolution ที่บูด ไว้แปลงร่างได้อะ ล่อนสู่เกาะคาโน่ก่อนเหมือนด้านซ้ายเมื่อกี้มีบอสด้วย เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง ไอ้หลามลายสีชมพูหวานแหววเลยข้างบนฆ่าทิ้งดิ เรียบร้อยแตก อ๋อเป็นพัน water ธาตุน้ำตรงนี้มีแบดแอด ทูพีมคิฟฟินเฮ้ย เดี๋ยวนะเหมือนจะเป็นตัวตึง ทำขึ้นชื่อแบบนี้ส่วนใหญ่เป็นตัวตึงครับตรงนี้มีแต่ตึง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 ตังตังทั้งนั้นแหละเกือบค้างไปครับเมื่อกี้โอ้โห ไปกินซากแล้วแบบว่า ค้างไปประมาณ5 นาทีผมก็รอโอ้ยเกือบไปแต่ว่าคุณผู้ชมไม่ต้องรอเพราะผมข้ามให้แล้ว <laughs> อันนี้ดาโคเนียตัวนี้แม่งโคตรเท่ทำไมสีดาโคเนียตัวนี้มันสวยจังวะ จับแม่งเลยดีกว่ามั้ง อยากจับซะเหลือเกินน่าจะจับได้ครับ ตัวนี้โอเค tame ปกติ KO โอ้สวยงามมากเลเวลกำลังดี ตัวที่เล่นสนุกเอาเลยละกัน เฮ้ยข้างหลัง เดี๋ยว แป๊บนึง อ๋อเป็นโซดันเชฟเพิร์ดกระจอก เฮ้ยโดนเปล่าเรียบร้อยยิงตั้งหลายที ใช้ kibble หรือว่าพาราดอสเบอร์เกอร์ เดี๋ยวนะเบอร์เกอร์ผมว่าผมน่าจะมีนะ ไม่มีเลยเหรอ เราต้องหา engram ก่อนมีตัวตีมันอยู่ด้วยพาราดอสเบอร์เกอร์อ๋อต้องใช้โต๊ะ craft เลย Rock Drake มาดีกว่าตัวนี้ไม่เอาจับยากเกิน ไอ้นั่นผมหายไปไหนแล้ววะเอ้าแม่งเสือกไปเล่นน้ำอยู่ เวรกรรมบ้าแล้วหายไปไหน ขึ้นมา ลงไปทำไม เราสัตว์บกไม่ใช่สัตว์น้ำ ไปเล่นกับไอ้หลามอยู่ครับ เร็ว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  เดี๋ยวจัดการให้มาไอ้หลามเนี่ย ค่าหลบแค่ 2,000 มึงก็ให้มันตุ๋ยอยู่นั่นแหละเดี๋ยวเจอกูเจอกูเจอกูทีเดียวตายครับ อุ้ยหอกอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่หอกพิษนี่หว่า แรงมากเลยนี่มันหอกพาราดอสหอกเทพเจ้าพาราดอสโอเคเสร็จ เดี๋ยวนะถ้ามึงไม่ขึ้นไปอย่างนี้ต้องใช้ crossbow แล้วแหละครับ crossbow มาใส่ก่อนมีลูกดอกจับสัตว์บ้างเปล่าวะ เดี๋ยวนะตัวไหนใช้ได้บ้าง ไม่ได้เลยมีแต่ลูกดอกขั้นเทพ ต้องไปยิงข้างบนแล้วแหละแล้วก็อาจจะต้องใช้ยาลดค่าหิว จำได้ว่าน่าจะมีอยู่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ตัวนั้นไม่ขึ้นแล้วแหละดูทรงแล้วมึงไม่ขึ้นแน่ๆโอ้หอกนี่ไม่ใช่หอกพิษนึกว่าเป็นหอกพิษ ง้างดีด โอ้โหเดี๋ยวนะลูกดอกไม่ทันครับอีกลูกหนึ่ง โดนไหมไม่โดน ไม่ต้องยิงสูงมาก แต่เผื่อเหลี่ยมในการเดินทางนิดนึงเฮ้ยมาแล้วมาแล้วถ้าไกลเกินลำบากครับกูทนมึงไหวอยู่แล้วนี่กอวอชิป ขึ้นไปแล้ว 20,000 มาเฮ้ย เชื่ออะไรวะเนี่ย อ๋อท่าสะบัดหางตกใจนึกว่ามันโดนตัวอะไรตีตายตกใจเลยเมื่อกี้โดนหลับแน่เรียบร้อย ส่วนคาโน่ตัวนี้เป็น โคนอส ไม่เป็นไรได้อยู่โหเท่กว่าเดิมว่ะนี่อะไรวะเนี่ย เป็นเบบี้อะมึงอะฮะ นี่แน่ใครสั่งมึงมาเดินเล่นอึดซะด้วยนะ ไปยิงไล่อย่างเดียวต้องไปฆ่ามันสงสาร ใส่อาหารตัวนี้เลยครับ มัตตอน ไม่มี เนื้อปลามีไหมมีแต่เนื้อปลาเอากินเนื้อปลาไปก่อน เนื้อปลากูเยอะเหลือเกินไม่ได้ลงหมดนะครับก็เลยมีแต่เนื้อนี้ เซเดทีฟมี จัดไปเลยแล้วกันไม่ต้องเสียเวลาอยู่ ได้แล้วเรียบร้อยครับดาโคเนียซอรัส ที่ขี่ก็ต้อง craft เอา เมื่อก่อนเคยมีแต่มันหายไป ดาโคเนียซอรัสอันนี้อ่ะ engram เราปลดล็อกครบทุกอย่างแล้ว craft ได้ปะเนี่ย ดาโคเนียซอรัสขาดไฟเบอร์หนังแล้วก็เหล็ก น่าจะงานเข้านิดๆเพราะว่าคงจะไม่มีส่งกลับบ้านไปก่อนแล้วกันตอนนี้ เอาละกลับไปที่บ้านละกันเฮฟเว่นไอแลนด์อ่ะเจอกัน เลยไปเลยไปเลย เรียบร้อยครับก็ต้องไป ตามหาวัสดุอุปกรณ์พวกเหล็กหนังอะไรพวกนี้ใหม่หมด ไอ้ก๊อตน่าจะมีมั้งฆ่ามาหลายตัว ลองดูดิหนังมีปะ พิมพ์หนังเลยแล้วกัน มีโอ้โหมีน้อยมาก เพราะว่าหายหมดเลยของเก่า นี่ไข่อะไรเนี่ยน่าจะเป็นไข่ของพวก Rock Drake นะครับ ไปกันต่ออีกนิดนึงแล้วกันเฮ้ยหมาอะไรเนี่ยหมา guardian เหรอ ต่อไปเรามากลับมาที่นี่รู้สึกว่าตัวมันเยอะนะตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจซะเหลือเกิน เอาละลง จุดต่อไปเราจะเข้าไปสู่กลางแมปนะครับ ซึ่งต้องเข้าไปดูลาดเราความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเราหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ ไปเลยก๊อต ล่อนมาเฮ้ยมังกรอะไรไม่รู้อุ้ยมังกรพิษโพเมียสมันบวกผมก่อน ผมก็เลยอาศัยช่วงจังหวะที่ผมรออยู่นะครับสวนด้วยปากอันเหม็นชึ่ง <laughs> ของเรากลับไปทำให้มันแตกยับเลย เอาละวิ่งเข้าตัดกลางนี้เลยแล้วกัน นี่รุ่นเก่าๆคิดถึงเรื่องนี้แน่นี่ป้อมทรมานป้อมประหารนะครับผม ใครเข้าไปในนั้นนี่โอกาสที่จะรอดคือยากมากต้องบอกเลย มีหมาอะไรวะเนี่ยหมากาวาไนกูนี่หว่าใช่ไหม มาอยู่ตรงนี้เหรอเดี๋ยวนะไอ้พวกที่กระจัดกระจายตามแผนที่นี้เราสามารถส่งมันกลับได้แล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่มี mod teleport รวบรวมเลยอะไรดีมากเยี่ยม จัดไป แสงฟ้านี่ส่วนใหญ่ตัวตึงครับอุ้ย วิวเมาส์ supreme โคตรตึงครับมาจัดฆ่ามัน mod อะไรไม่รู้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเรารวบรวม ชิ้นส่วนได้ครบเราจะสามารถที่จะขี่มันได้ครับ เอามันมาเป็นตัวเรียกได้ว่าเป็นการรวมร่างประกอบนั่นเอง มาเฮ้ย อันนี้ก็มา Shadow Man แจ๋วนี่ว่าแจ๋วนี่ว่า จะถึง500ไหมสำหรับ Ark Survival Evolved ของเราก็แล้วแต่กำลังใจที่ทุกคนมอบให้ผมนะครับถ้ายอดไลค์มากรับรองว่าเราจะลุยกันต่อจนถึง500ตอนอย่างแน่นอนแต่อาจจะไม่ได้มาบ่อยครับเพราะว่าคุณภาพต้องใช้ระยะเวลาในการทำนิดนึงผมอาจจะคิด story ให้มันสนุกสนุกช่วงแรกนะครับแล้วก็ค่อยเป็น gameplay ช่วงหลัง นี่ตรงนี้ก็มีอีกตัวนึงว่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูเหล็ก ทางฝั่งนู้นว่ามีเหล็ก official บ้างเปล่าคือถ้าไม่มีเหล็ก official นี่คืองานเข้า นี่เอ้ยเดี๋ยว บังอาจอย่ามาล่อลิษยากู เรียบร้อยครับ ลิษยายังอยู่ครับ แต่ขี่ไม่ได้ คือทำอะไรไม่ได้เลย warp ได้ปะวะ ลอง warp มันดูดิไหนๆมันขี่ไม่ได้แล้วมันก็กลับไปที่ทำเอ้ยมีมาอีกตัวหนึ่งอย่าพึ่ง นี่ warp ลิษยาไปแล้วครับตอนนี้ ให้ไปอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้ตรงนี้พลังขึ้นเตา ไม่เป็นไรเลยโอ้โหอุ้ยตัวแดงกลำเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะ งู8หัว8กรผมมาครับ งูไคจูนะครับตัวนี้ อลังการงานสร้างต้องบอกเลย นี่สวยงามมากนะครับชื่อว่าคือแลกโน โรนาเฮ้ยแลกโนโรนา the Black Blood ไคจูชื่อยาวมากนะครับเลือดดำครับตัวนี้เฮ้ย เดี๋ยวนะหัวหน้ามา spawn ตรงบ้านเลยเหรอ นี่หัวหน้าเนี่ยตัวใหม่ด้วยครับ Warden เฮ้ยเดี๋ยว Warden มา Warden มากูตัวเดียวก็อยู่แล้ววะไอ้ บ้าเอ้ยทุกคนมันเกิดต่อหน้าต่อตาแบบ spawn ปุ๊บลงตรงกลางบ้านเลย นี่โรดันใช่ไหมตัวเนี้ยใช่ป่ะ โรดันครับ แล้วตัวที่อยู่รอบๆข้างถ้าไม่ใช่ระดับเทพเจ้าคือจะโดนสายฟ้าแช่ไว้ครับ โอ้โหโคตรโหด เอาละตรงนี้ยังไงบ้างเอาจะเข้าไปช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย standby ไว้ <laughs> นี่รั้วแตกยับพังหมดแล้วหมดมัน หายไปก็เลยเหลือแค่นี้นะครับผม หมดจงหมดจีนไม่ต้องลงเพราะว่า balance เอ้ยตัวอะไรมาอีกวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ไอตัวนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย วู้ อลังการมากเลย ใครก็ตามที่มายุ่งกับข้า มันจะต้องตายขนาดนั้นเลยเหรอวะรู้จักข้าน้อยไปข้าก๊อตราชาแห่งเทพเจ้า ARK เตรียมตัวตาย ใครกันแน่ที่ตาย กระจอกมาก ทีเดียวครับไอ้ก๊อตสังหารเทพเจ้าที่มาเกิดแถวบ้านไม่ได้ โอ้โหทำเป็นแน่ตายครับแบบง่ายๆเลยโอ้โหแล้วด้านนู้นนี่อะไรนักหนาวะเนี่ย ยังไม่ได้ขี่ดาโคเนียเลยขี่ part หน้าแล้วกันของไม่พอนะครับไม่มี mod stack ลงเหล็กอะไรต้องไปหลอมใหม่ขี้เกียจเสียเวลาเดี๋ยวมาเล่นกัน part หน้าแล้วกันนะครับโอเคทุกคนก็หวังว่าชื่นชอบกันนะครับใน part นี้นะครับก็มาแบบไม่ได้ยาวกันมากอยากดูยาวๆต้องไลค์เยอะๆนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับน้องๆสวัสดีครับผม